อ่ะประการที่สามคือจิตหยาบไปรู้หน้าที่ตายไปแล้วจึงต้องตกนรก หน้าที่ของจิตหยาบที่ไม่รู้และทำให้จิตวิญญาณหลงมิติก็คือ <coughs> การเป็นตัวแทนของแก่นแท้ คำว่าตัวแทนของแก่นแท้แปลว่าอะไรแปลว่าจิตวิญญาณเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จริงครับแต่จิตวิญญาณมอบหมายให้ท่านทำหน้าที่แทน คำว่าท่านในที่นี้คือจิตหยาบจิตหยาบถ้าจะพูดให้มันชัดเจนและสวยงามก็คือจิตสามนึกคือนึกออกนึกเอานึกเอง ให้จิตหยาบของท่านที่มีความสามารถในการนึกออกนึกเอานึกเองเนี่ย ทำหน้าที่สั่นสะเทือนแทนจิตวิญญาณ เมื่อ สัมผัสรู้ดูเห็น รูปรสกลิ่นเสียง ที่อยู่ภายนอกรอบๆตัว ผ่านกลไกอายตนะภายนอกทั้งห้า หรือสิ่งที่จิตที่เป็นอายตนะภายในเป็นอายตนะตัวที่หก ที่มันนึกเอง เออเอง ที่มันนึกเองเออเองนั่นน่ะนะนี่เราพูดให้มันลึกไปนะ ให้มีความสามารถ ในการที่จะรู้ความจริงว่าเมื่อสัมผัสรู้ดูเห็น สิ่งใดแล้ว ท่านจะต้องสั่นสะเทือน ให้สอดคล้องกับคุณสมบัติของจิตวิญญาณของท่าน หรืออีกนัยหนึ่งคือต้องสั่นสะเทือนให้สอดคล้องกันกับความต้องการทางจิตวิญญาณ เช่น ท่านถูก ดลให้ดำเนิน ผ่านกระต่ายน้อยสีขาวตัวหนึ่ง เช่น จิตวิญญาณของท่านดานดลให้ท่านต้องไปตลาดนัดตลาดสด ให้ผ่าน ร้านขาย เนื้อสัตว์ ให้ท่านไปผ่านแผงที่เขาขายปู ปูตัวดำๆหรือตัวแดงๆก็แล้วแต่ เมื่อท่านไปเห็นด้วยตา ว่าเขาขายปูหรือเห็นด้วยตาที่เห็นกระต่ายน้อยสีขาว จิตวิญญาณของท่าน ต้องการให้ท่าน สั่นสะเทือนเป็นแบบไหนท่านต้องรู้เพราะท่านเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ จริงๆแล้วท่านเห็นกระต่ายสีขาว จิตวิญญาณต้องการให้จิตหยาบอย่างท่านมองผ่านสองลูกตาของท่านเนี่ย ให้เห็นความน่ารักของกระต่าย ท่านเห็นปูที่แผงขายปูในตลาดสด ไม่ว่าปูดำหรือปูแดง ให้ท่านมองเห็นว่าปูนั้นมันน่ารักปูนั้นมันมีความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ปูนั้นมีความหมาย ในเชิงธรรมะอย่างไรบ้าง จิตวิญญาณของท่านดานดล โดย จิตใต้สำนึกของตัวท่านเอง พาท่านดำเนินไปเพื่อไปพบเจอสิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งสมมุติ ในชีวิตประจำวันของท่านท่านเจออะไรเยอะแยะมากมาย ท่านถ้าท่านรู้ว่าท่านเป็นตัวแทนของแก่นแท้ก็คือของจิตวิญญาณของท่าน ท่านก็ต้องรู้ว่าหน้าที่ของจิตหยาบของท่านเนี่ยต้องสั่นสะเทือนเมื่อสัมผัสรู้ดูเห็นทั้งกระต่ายสีขาวทั้งปูสีดำปูสีแดงเนี่ยท่านต้องสั่นสะเทือนตอบสนอง ในนามของจิตวิญญาณของท่านอย่างไร ท่านต้องรู้ละเอียดและต้องปฏิบัติแบบนี้ถ้าท่านต้องการจะหลุดพ้นในชาตินี้ ไม่ใช่ คลั่งกับการถือศีลกินเจประพฤติธรรมนั่งกรรมฐานสวดมนต์ให้ทานถือศีลภาวนาตายแล้วขนาดอุตส่าห์ทำความดีงามนะแต่ตายแล้วก็หลุดพ้นก็กลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าทำหน้าที่ของจิตหยาบในนามของจิตวิญญาณไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าทำแค่นั้นแล้วจะหลุดพ้นได้ทำแค่ที่เราท่องตะเกียแค่ที่ท่านคุ้นชิน ไปทำเรื่องง่ายๆให้มันเป็นเรื่องยาก ง่ายไหมครับถ้าท่านรู้ว่าจิตหยาบของท่านเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณท่านมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในท่านยอมรับอยู่แล้วเวลาคนตายเนี่ยก็ต้องมีการสวดศพส่งวิญญาณเวลามาเกิดพ่อกับแม่บอกโอ้ยขอให้จิตวิญญาณที่ดีๆมาเกิดเป็นลูกกู และเวลาตายแล้วกูขอให้กลับมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ขอให้มาเกิดในท้องพ่อท้องแม่ที่ร่ำรวยเป็นข้าบดีเป็นครอบครัวที่มีบุญกุศลเชื่อเรื่องจิตวิญญาณเชียวแต่พอได้เป็นมนุษย์แล้วลืม อะไรกันครับ เห็นหรือยังครับ ว่าความเหลวไหลในการเป็นมนุษย์นี่แหละมันจึงทำให้ท่านหลุดพ้นไม่ได้แล้วก็เลยพอจะหาทางหลุดพ้นก็หาหาทางไม่เจอก็เลยไปเดินตามหลังคนนำทางตาบอดเข้าอ้าวซวยไปเลยคันนี้ หลงทำหลงทางขึ้นเขาวงกต รถเลี้ยวขึ้นพระสุเมรุวนเวียนอยู่นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าจุดจบอยู่ตรงไหนวนมาหลายภพชาติก็ไม่ถึงที่หมายสักทีครับ ทั้งที่เป็นมนุษย์ชาติเดียวตายแล้วกลับบ้านได้เลยถ้าปรารถนาจะกลับ อย่างที่เรากำลังบอกท่านเนี่ย ท่านเริ่มเห็นความจริงใช่ไหมครับ นี่เราบันทึกไว้ใน YouTube เพื่อเป็นความรู้ที่เป็นสัจธรรมเป็นพระคัมภีร์คู่กับดาวเคราะห์โลกเสรีตรงนี้ไม่ใช่ใช้สำหรับภพชาตินี้ของท่านอย่างเดียวครับภพชาติหน้าแม้กระทั่งจิตวิญญาณที่มาจากฟ้าสีครามหลังพระบิดาชำระโลกเสร็จแล้วโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่เด็กๆจากฟ้าสีครามก็ต้องใช้ตำราของ chitchakraval ในการเป็นคู่มือในการเป็นมนุษย์ ที่ผ่านมาไม่มี พระศาสดาแต่ละพระองค์ได้แต่สอนได้แต่สั่งแต่ไม่เคยบันทึกด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองในคัมภีร์ในพระคำที่สอนทุกอย่างจึงบิดเบือนเบี่ยงเบนผิดเพี้ยนไปหมด ชาตินี้เราจึงต้องกลับมา กลับมาเพื่อเขียนพระคัมภีร์ด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องบอกผ่านใครไม่ต้องอาศัยความจำของใครเราพูดเป็นเสียงน้องบุญธรรมก็บันทึกเป็นเป็นแถบเสียงนั่นก็คือพระคัมภีร์ยุคใหม่ เห็นหน้าตาเราอีกร้อยปีพันปีหน้าตาอาจารย์ปริญญาอนุตตรธรรมาจารย์คนนี้ก็ยังหล่อเหลาแบบนี้ยังเท่แบบนี้นะยังเด็กตลอดใช่ไหม <laughs> หลงตัวเองบอกไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเราก็มีความสุขอยู่ตลอดมีเมื่อมีพวกท่านนะ พวกท่านที่คอยเฝ้าฟังพระโอวาทของพระบิดาแล้วเราทำหน้าที่เป็นคนกลางอะพูดง่ายๆใช่ไหมเรามีความสุข เพราะฉะนั้นเราทำแต่ความดีงามมันจะอายุสั้นได้ยังไงมันต้องอายุยืนยาวเชื่อเถอะท่านทั้งหลาย นะทุกคนน่ะกลัวตายไม่อยากตายเท่านั้นไอ้พวกที่อยากตายคือพวกที่ท้อแท้นะ ตื่นเถอะนะอย่าท้อแท้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากนะเป็นมนุษย์แล้วก็ยากด้วยถ้าจะเป็นให้ตลอด ไหนๆมาเกิดแล้วสร้างวีรกรรมด้านบวกเอาไว้ให้คู่โลกให้ลูกหลานมันเล่าลือดีกว่าไหมดีกว่าสร้างความเลวระยำ นะพอลูกหลานมันนึกถึงเราทีไรมันสาปแช่งทุกทีเพราะทำแต่ชั่ว เป็นแบบอย่างที่ดีไม่ได้นะทำลายความมั่นคงของสังคมทำความทำความสงบสุขของคนอื่นๆ เนี่ยบาปกรรมรุนแรงทั้งนั้นนะครับเนี่ยมันเราสร้างแต่สิ่งที่ดีงามเราไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นขวากหนามของคนดีถูกไหมอ่าคนชั่วเราก็ไม่ขวางคนดีเราก็ไม่ขวางเนี่ยเราฟังทั้งสองด้านทั้งคนดีคนชั่วเราฟังหมดอะเพียงแต่ว่าเราฟังแล้วเราจะปฏิบัติตามคนดีหรือคนชั่วนั่นก็เท่านั้นนี่คือโลกเสรีที่ท่านเลือกได้อ้าวเป็นตัวแทนของแก่นแท้เรายกตัวอย่างให้ท่านฟังแล้วนะโอเค หน้าที่อย่างที่สองจิตหยาบไม่รู้ว่าตัวเองต้องเปิดประตูสู่จิตวิญญาณ จิตหยาบต้องทำหน้าที่เปิดประตูให้เข้าถึงจิตวิญญาณแก่นแท้ของตัวเองได้ซึ่งเรากล่าวนำอารัมภบทไว้แล้ว คนที่ถือลูกกุญแจอยู่คือจิตหยาบ และลูกกุญแจที่ไขอ่ะมันมันล็อกอยู่ข้างนอกจิตวิญญาณไม่สามารถสะเดาะกุญแจจากข้างในออกมาได้ทั้งพี่พลีนั่นคือแม่นมและจิตวิญญาณของท่านยังซุกอยู่ข้างใน อยู่ในห้องมืด ยิ่งจิตหยาบ จำไม่ได้ว่าตัวเองมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในนานแค่ไหนจิตวิญญาณของท่านจะถูกขังลืมอยู่ในนี้จนกว่าจะตายอ่ะจิตวิญญาณถึงจะสามารถสลัดตัวเองออกจากกายหยาบ ที่กำลังจะดับได้ ท่านเห็นไหมครับว่าท่านทำบาปไหม ทำบาปหรือเปล่า ไม่รู้ตัวเห็นไหมก็นี่ผิดบาปต่อตัวเองอยู่แล้วทุกวันนี้แค่ลืมว่าจิตวิญญาณอยู่ข้างในไม่ได้ทำอะไรโดยนึกถึงจิตวิญญาณของตัวเองเลยนี่ก็บาปต่อจิตวิญญาณของตัวเองแล้ว สร้างวิบากกรรมให้กับตัวเองแล้วนะวิบากกรรมก็คือการทำผิดบาปต่อจิตวิญญาณแก่นแท้ของตัวเอง เราจึงบอกว่ามนุษย์ทุกคนน่ะถ้าจำไม่ได้ว่ามีจิตวิญญาณอยู่ข้างในตายไปแล้วตกตกนรกทุกคนนะครับ เพราะว่าจิตวิญญาณหลงมิติจิตหยาบทำให้จิตวิญญาณหลงมิติ เพี้ยนน่ะพูดง่ายๆมันจิตหยาบไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่เปิดประตูสู่จิตวิญญาณเพื่อให้จิตวิญญาณเนี่ยเอาพลังงานที่อุตส่าห์แบกขนมาจากนอกเอกภพเพื่อจะมามอบให้กับดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ให้ออกมาทำหน้าที่ของตัวเองได้ ซึ่งมันก็ไม่ยาก วิธีการก็คือจิตหยาบจะต้องสั่นสะเทือนให้เข้าถึงความรักเพื่อให้อันเป็นความรักที่บริสุทธิ์สูงสุดนี้ให้ได้ ถ้าเข้าถึงความรักเพื่อให้อันสูงสุดได้ประตูมิติของจิตวิญญาณก็จะเปิดแอดออกมาจิตวิญญาณก็จะมาสั่นสะเทือนร่วมกับจิตหยาบในการให้ความรักแก่เพื่อนมนุษย์ให้ความรักกับโลกให้ความรักกับจักรวาลได้ ให้อย่างไม่รู้สิ้นสุดเพราะจิตวิญญาณเป็นยานที่ไม่ได้ขนพลังงานความรักออกมาโดยตรง ไม่ใช่ขนเชื้อเพลิงมาโดยตรงแต่ขนเครื่องผลิตพลังงานเครื่องสร้างเชื้อเพลิงให้กับโลกก็คือความรักให้กับโลกอย่างไม่อั้น มันเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนยาน ยู เอฟ โอ ที่พระสุริยเทพทำหน้าที่แบกขนเอาแก๊สเหลวไปเติมให้กับดวงอาทิตย์ไอ้นั้นยังมีวันหมด แท้งหนึ่งเนี่ยนะเป็นล้านล้านลิตรอ่ะ เพราะยานใหญ่กว่าโลกสิบเท่า บรรจุ บรรจุเชื้อเพลิงเหลวเอาไปป้อนให้กับดวงอาทิตย์อ่ะ แล้วป้อนทีเนี่ยต้องป้อนทีละสองลำ เพราะว่าดวงอาทิตย์ใช้พลังงานสูงมากต้องมีการเติมตลอดเติมทุกอาทิตย์อ่ะ นะพอเติมแล้วปั๊บเนี่ยพลังงานใหม่ที่เติมเข้าไปเนี่ยเป็นเป็นเชื้อเพลิงเหลวเนี่ยถ้าจะให้ มีพลังงานที่สมบูรณ์และสมดุลในการแผ่มายังระบบโลกหรือแผ่มาทั้งระบบสุริยะจักรวาล พี่พี่ช่างเทคนิคเขาต้องจุดระเบิด ที่ พื้นผิวของดวงอาทิตย์ ทำให้มันเกิดการระเบิด เพื่ออะไร เพื่อเมื่อระเบิดแล้วเพื่อให้แผ่รังสีแผ่ความร้อนแผ่แสงสว่างเปล่งปลั่งออกมาจากข้างในดวงอาทิตย์เนี่ยนะถ้าไม่มีจุดดำไม่ใช่จุดดับนะถ้าไม่มีจุดดำก็คือพายุหมุนบนดวงอาทิตย์พายุหมุนบนพื้นผิวดวงอาทิตย์เกิดจากการระเบิด นะบนพื้นผิวดวงอาทิตย์นั่นแหละ เพื่อที่จะส่งพลังงานหรือแผ่รังสีมายังโลกและจักรวาลนี้ได้ ถ้าไม่มีจุดดำ ดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถที่จะแผ่รังสีแผ่คลื่นความร้อนออกมาโดยรอบได้นอกจากคลื่นวิทยุเท่านั้น คลื่นวิทยุมันไม่มีอะไรเป็นสื่อกลางมันก็สามารถแผ่ออกมาได้จากการระเบิด นะนึกภาพออกไหมครับ นี่คือความจริงที่เราจะเล่าให้ท่านฟังเพราะฉะนั้นเมื่อจิตหยาบไปรู้หน้าที่ว่าตัวเองจะต้องเปิดประตูสู่จิตวิญญาณก็เลยได้แต่สั่นสะเทือนเป็นจังหวะสามช่าโลภะโทสะโมหะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงจนกระทั่งจิตวิญญาณเนี่ยนะมันมีจิตหยาบมันมีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณก็เลยพลอยเต้นโลภะโทสะโมหะก็คือเต้นด้วยความถี่ช้าลง ขณะที่จิตวิญญาณนะเต้นด้วยคลื่นความถี่สูงคือรักเพื่อให้ เป็นอุเบกขา นะโดยตลอด ก็ต้องกลายเป็นจิตตกสั่นสะเทือนไปตามจิตหยาบเพราะเวลาตายไปแล้วจิตวิญญาณเนี่ยมันเสื่อม มันป่วยก็ต้องส่งไปนรกเพื่อซ่อมแซมใหม่กลับให้หายป่วยจึงจะส่งกลับมาเกิดได้ใหม่ได้ พี่ๆน้องๆครับ ถ้าจะให้ท่านเข้าใจภาพที่ชัดเจนเรามาดูสไลด์ชิ้นนี้ครับ พี่ๆน้องๆครับ ท่านมองดูนะ มีคนหันหลังให้ท่าน แล้วมีอักษรเขียนว่าจิตหยาบและมีลูกศรชี้ครับ จิตหยาบก็คือ รูปธรรมทางพลังงาน ที่เป็นอาการของจิต ที่จิตวิญญาณของท่านแบ่งภาคออกมาให้มาอยู่ส่วนนอก จิตหยาบของท่านจะสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่หยาบๆคือโลภะโทสะโมหะ และราคะทั้งปวง ให้จิตหยาบ เจอสิ่งแวดล้อมที่เป็นสิ่งเร้าไม่ว่าเป็นรูปรสกลิ่นเสียงเหตุการณ์สถานการณ์ตัวตนบุคคล จิตวิญญาณสร้างสิ่งแวดล้อมเอาไว้โดยรอบ เพื่อให้จิตหยาบนั้น ได้เผชิญ เมื่อเผชิญแล้ว ก็ให้ค่อยๆเรียนรู้ที่จะยกระดับ แรงสั่นสะเทือนจากย่านความถี่ต่ำคือโลภะโทสะโมหะราคะอวิชชาทั้งหลายทั้งปวง หรือพูดง่ายๆคือกิเลสตัณหาทั้งหลายให้ยกระดับแรงสั่นสะเทือนให้เหนือกว่าย่านที่เป็นกิเลสตัณหาให้ได้ก็เหมือนกับการขึ้นกระได ไปเปิดกุญแจไปเปิดประตู ประตูให้กับจิตวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในพื้นที่สีขาวและมีมีกงจักรหมุนอยู่นะเราสมมุตินะฮะทั้งหมดที่เราสมมุติให้จิตหยาบก็คือมนุษย์คนนี้ยกระดับจิตหยาบตัวเองเข้าให้ถึงประตูมิติคือประตูของจิตวิญญาณแล้วไปไขประตูมิตินั้นออกมาซึ่งแน่นอนจิตหยาบโดยมนุษย์เนี่ยจะไปถึงประตูนั้นและสามารถไขกุญแจเปิดประตูออกมาได้นั่นก็คือต้องสั่นสะเทือนเป็นอดทนอดกลั้นให้อภัยได้สั่นสะเทือนเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้ นั่นแหละจึงจะก้าวขึ้นไปสู่จิตวิญญาณ ที่เราเคยบอกว่าถ้าท่านจะนิพพานได้ถ้าท่านจะหลุดพ้นได้ท่านต้องยกระดับจิตหยาบกับจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกันซึ่งเป็นหนึ่งในพันธสัญญาหกข้อ ที่เราเคยนำมากล่าวเอาไว้บนโลกนี้นานแล้วและกล่าวถึงอยู่บ่อยๆอยากทราบว่าพันธสัญญาหกข้อมีอะไรบ้างก็ลองไปค้นในพระคัมภีร์ chitchakraval ดู นะบางเล่มก็มีระบุไว้หรือไปฟังพระโอวาท <coughs> ในตอนเก่าๆนี่เราก็กล่าวมาสามร้อยสี่ตอนแล้วมาทั้งวันนี้ ได้พูดเรื่องพันธสัญญาหกมานี่คือหนึ่งในพันธสัญญาหกและแต่ว่าภาพนี้เป็นภาพที่เราจำลองขึ้นมาเป็นครั้งแรกเพื่อให้ท่านได้เข้าใจ ถ้าผ่านมาในจิตหยาบไม่รู้ว่ามีจิตวิญญาณอยู่ข้างในจิตหยาบมันก็บ้าๆบอๆขึ้นลงขึ้นลงกระไดแล้วไม่เคยไปแตะต้องประตูไม่เคยไปสนใจว่าเบื้องหลังประตูบานนี้มีจิตวิญญาณของตัวเองซึ่งเป็นแก่นแท้และแบ่งภาคออกมาเป็นตัวเองให้ตัวเองทำหน้าที่แทนอยู่ข้างนอก แล้วให้ตัวแทนของตัวเองมีหน้าที่สะเดาะกุญแจเปิดประตูให้ตัวเองคือจิตวิญญาณที่เร้นอยู่ข้างในถูกขังอยู่ข้างในให้ออกมา ก็แปลว่าท่านต้องมีหน้าที่ในการปลดปล่อยจิตวิญญาณของท่านให้เป็นอิสระใช่ไหม เราจึงมีคำว่าอิสรภาพ คำว่าอิสรภาพลอยอยู่เบื้องบนทางขวาบนจอเล็ก เห็นคำว่าอิสรภาพไหมครับทุกวันนี้จิตวิญญาณของท่านไม่มีอิสระเพราะถูกขังอยู่ข้างใน และถ้าจิตหยาบของท่านเหลวไหลไร้สำนึกไม่มีสติทางวิญญาณนั่นคือการลั่นดานขังจิตวิญญาณของท่านเอาไว้จนกว่าจะจบสิ้นอายุขัยในชาตินี้จิตวิญญาณจึงจะเป็นอิสระหลุดออกไปจากกายหยาบนี้ได้ ถามว่าถ้าท่านอายุยืนร้อยปีพันปีหมื่นปีแค่ไหนจิตวิญญาณก็จะต้องเศร้าหมองจะต้องทุกข์ระทมพร้อมกับแม่นมก็คือพี่เพลียเดียน ที่เป็นเหมือนไข่ขาวห่อหุ้มจิตวิญญาณในรูปธรรมที่เป็นกล่องพลังงานเอาไว้ข้างใน พี่ๆน้องๆครับ นี่คือปริศนาธรรมที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นอนุตตรธรรมถ้าท่านไม่ฟังพระโอวาทพระบิดาที่ทรงสื่อผ่านบุตรเอกอย่างเรา ไปฟังพระศาสดาพระองค์อื่นพระองค์เดียวและไม่ฟังเราท่านจะไม่มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้และท่านก็จะกลับบ้านไม่ได้ยังไงยังไงก็กลับบ้านไม่ได้ ยกเว้นท่านเข้าถึงอนุตตร ด้วยสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนพระพุทธองค์ท่านถึงจะกลับบ้านได้เพราะพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องที่เรากล่าวนี้ แต่เนื่องจาก ไม่ใช่ภารกิจหรือไม่ใช่หน้าที่ของพระองค์ที่จะต้องกล่าวในตอนนั้น เพราะมนุษย์จะต้องหาวิธีเข้าถึงความจริงตรงนี้ให้ได้ด้วยตนเอง หรือไม่งั้นก็ต้องฟังจาก ผู้ที่มีหน้าที่คือพระบุตรเอกที่พระบิดาส่งมา มันพระพุทธองค์จึงไม่ได้กล่าวไม่ใช่พระองค์ไม่รู้ นะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เรามาเฉลยให้เพราะนี่มันสิ้นยุคแล้วครับ เราจึงมาเฉลยให้ เราไม่ใช่พระบุตรเอกที่อาสาพระองค์ลงมาเพื่อกล่าวพระโอวาทในพระนามของพระองค์เพื่อเติมเต็มบางสิ่งที่ขาด แต่วันนี้เรามาปิดยุคพระบิดาพิพากษาโลกแล้วเรามาปิดยุคเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เคยมีใครรู้อะไรที่ไม่เคยมีผู้ใดกล่าวพระบิดาจะเมตตาให้เรากล่าวเอาไว้เป็นความรู้คู่โลก มันถ้าท่านฟังอยู่ชาว chitchakraval ในโชคดีไหมล่ะ ท่านเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยบนโลกนี้นะที่ได้ฟังมหัศจรรย์แห่งธรรมะที่เป็นอนุตตรธรรมของแท้ที่ไม่ใช่อนุตตรธรรมปลอมๆ เพราะเป็นความรู้ใหม่ ที่ไม่เคยมีใครกล่าวไว้บนโลกนี้ และกล่าวเองก็ไม่ได้เพราะเป็นความรู้ที่อยู่นอกกะโหลก คำว่านอกกะโหลกแปลว่าสมองของมนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงเองได้ในสัจธรรมความจริงเหล่านี้ที่เรากำลังกล่าวในภาพที่ท่านเห็น มีใครคิดเองได้ มีใครอธิบายท่าน ฟังได้ นี่คือความรู้นอกกะโหลกแปลว่านอกความสามารถในการใช้สมองสองซีกของท่านที่จะเข้าถึงสัจธรรมนี้ และเป็นองค์ความรู้นอกกะลานอกกะลาแปลว่าอยู่นอกระบบเอกภพหรือนอกอนันตจักรวาลที่ครอบท่านทั้งหลายเอาไว้ เพราะความจริงนี้ในอนันตจักรวาลนี้ไม่มีแต่เป็นความจริงที่อยู่นอก นอกอนันตจักรวาล ถามว่าความจริงที่อยู่นอกอนันตจักรวาลก็คือมีพระบิดาแต่เพียงผู้เดียวพระผู้สร้างหรือพระเจ้าหรือองค์ chitchakraval แต่เพียงผู้เดียวแต่เพียงพระองค์เดียวท่านที่รู้ความจริงเหล่านี้พระองค์จึงให้เรามาเกิดและพระองค์ก็มีหน้าที่สื่อมาแล้วบอกให้เราพูด ความจริงมีเท่านี้ เห็นภาพนี้แล้วเข้าใจนะ คุ้มค่าไหมได้เห็นภาพนี้เพราะท่านจำไว้ครับอย่าลืมอย่าหลงตัวเองจิตหยาบคือตัวท่านยังมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในท่านต้อง ทำให้จิตวิญญาณของท่านมีอิสรภาพคือไขกุญแจประตูให้จิตวิญญาณนั้นออกมาร่วมกับท่านร่วมกับจิตหยาบในการทำหน้าที่ให้พลังงานกับโลก เพียงแค่ท่านรักให้ได้ให้อภัยให้เป็นไม่ก้าวล่วงคนอื่นจนทำให้คนอื่นรักไม่ได้ให้ไม่เป็นสามข้อรักได้ให้เป็นจริงๆแล้วถ้าท่านพูดเห็นแก่ตัวนะท่านทำสองอย่างรักได้ให้อภัยให้เป็นถึงแม้คนนั้นไม่สมควรให้อภัยคนนั้นไม่น่ารักท่านทำสองอย่างนี้แต่ยังไม่พอไงช่วยตัวเองได้แล้วต้องช่วยเพื่อนมนุษย์คนอื่นด้วยคืออย่าไปก้าวล่วงเขาไปก้าวก่ายล่วงเกินเขาแปลว่าไปเป็นเงื่อนไขด้านลบให้กับเขามันทำให้เขารัก ท่านไม่ได้ให้อภัยท่านไม่เป็นอีกมันก็วนเวียนอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อช่วยตัวเองได้แล้วคือรักได้ให้อภัยเป็นต้องช่วยเพื่อนมนุษย์คนอื่นด้วย ก็คืออย่าไปก้าวล่วงเขาอย่าไปล่วงเกินเขาอย่าไปเป็นเงื่อนไขด้านลบของคนอื่น โอเคไหมล่ะเห็นไหมฮะเราไม่เห็นแก่ตัวใช่ไหมมนุษย์ไปสวรรค์คนเดียวไม่ได้ต้องช่วยกันตลอด เนี่ย เหตุผลข้อที่สี่ ทำไมต้องตกนรก คำตอบข้อที่สี่คือจิตหยาบไม่รู้วิธีปฏิบัติ